ใครมันจะไปคิดว่าแถวลาดหลุมแก้วจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยระดับพรีเมียม แถมราคาไม่แพงและบรรยากาศโคตรจะชิล และนี่คือร้าน Susumi ครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นลับๆ ย่านลาดหลุมแก้ว พอดีวันนี้มากิน reunion กับ the gang นะครับ มาถึงนะครับก็มารับใบออเดอร์เพื่อสแกนสั่งอาหารป้าเดี๋ยวเราพาไปดูเมนูที่เราสั่งกันบอกเลยว่าน่ากินทุกอย่าง มาเริ่มที่ไฮไลท์ก่อนเลยครับ นั่นก็คือเซตซาซิมิ มาแบบโคตรสดแล้วก็ชิ้นโตๆที่เราสั่งก็จะมีแซลมอน มากุโร่โฮตาเตะแล้วก็ปลาทามาจิเขาก็จะเสิร์ฟรวมมาเป็นเซตเลยนะปลาโชยุพร้อมวาซาบิพร้อมเริ่ม เราเปิดด้วยโฮตาเตะก่อนเลยนะ ซัดไปคำแรกบอกเลยว่าโคตรดีคือโคตรสดแล้วก็โคตรฉ่ำแล้วทีเด็ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเว้ยคือเราไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ทำถึงมากๆ
โหซีฟู้ดโคตรดี ปลายังสดเลยอะ
ไปต่อกับซูชิเซตเนื้อ คือ top ไข่กุ้งแบบเน้นๆ และเนื้อคืออย่างดี แล้วก็ roll แซลมอน burn spicy มีลาวาชีสด้วยจัดเต็มมากๆ ด้วยความที่ว่าเขาใช้แซลมอนสดแล้วก็เครื่องมาแบบแน่นๆ บอกเลยว่าถูกปากเรามาก ไปต่อกับข้าวบาระรวมมันปู เขาก็จะเสิร์ฟคู่กับซุปมิโซะร้อนๆนะ รสชาติมันปูกินกับกุ้งนะคือดีเลย แล้วถ้าใครชอบข้าวแกงกะหรี่นะ เราบอกเลยว่าไม่สั่งไม่ได้ คือทงคัตสึก็อร่อยอยู่แล้วอ่ะ และแกงกะหรี่ของเขาโคตรเข้มข้น บอกเลยว่าโคตรอร่อย ไปต่อกับสลัดไก่คัตสึไก่กรอบๆผักฉ่ำๆไอเราก็เทน้ำสลัดไปเลยจ้า ผักแทบจะล้นถ้วยแล้วปูอัดให้โคตรเยอะ ด้วยความที่ว่าผักฉ่ำๆ mix กับน้ำสลัดและกินกับไก่กรอบๆนี่คืออร่อยลงตัวเลย แล้วอีกหนึ่งทีเด็ดนั่นก็คือกุ้งเทมปุระครับ บอกเลยว่าโคตรกรอบเดี๋ยวพาไปฟังเสียง
โอ้โหโคตรกรอบ อร่อยปะ
คือที่ร้านไม่ได้มีแค่อาหารญี่ปุ่นนะครับ เราก็จัดสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งมาด้วย คือตัวเบคอนกับชีสที่เขาใส่มานี่คือเข้ากันมากครับ และอีกหนึ่งเมนูที่ไม่สั่งไม่ได้นั่นก็คือสเต็กเนื้อครับ เราสั่งแบบ medium rare แล้วเขาเสิร์ฟคู่กับพริกไทยดำกับเกลือ พอจิ้มแล้วค่อยๆเคี้ยวนะ เหมือนรสชาติเนื้อมันค่อยๆออกมา
โอ้โหเนื้อโคตรดี
และแน่นอนครับ มาร้านอาหารญี่ปุ่นก็อย่าลืมปิดท้ายด้วยเกี๊ยวซ่านะ แป้งกรอบไส้อร่อยดีครับ เอาจริงๆนะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยทุกเมนูเลยครับ และพี่เขาก็ให้คำแนะนำดีบริการดีมาก คือเรามากินกับเพื่อน 6 คนนะก็หมดไปแค่ 2,400 เองครับ หารก็ตกคนละ 400 เอง แล้วคือแบบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
อร่อยมาก อร่อย เนื้อเขาอร่อยมากเลย
เอาจริงๆนะมาครั้งแรกประทับใจเลยครับ เมนูเยอะมาก เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็มีเครื่องดื่มจิบเย็น คือสามารถสแกนสั่งได้เลยครับ แล้วเขาก็มีสะสมแต้มแลกอาหารด้วยนะ ร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ยังไงก็ไปลองกันได้เลย
อร่อยมากครับ